ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
อิทธิพลพายุเฮอริเคน ไอดาทำให้น้ำล้นตลิ่งแม่น้ำ Schuylkill ทำให้ทางหลวงฟิลาเดลเฟียจมอยู่ใต้น้ำ น้ำท่วมใหญ่จากแม่น้ำ Schuylkill ทำให้ถนน I-676 ในฟิลาเดลเฟียจมอยู่ใต้น้ำเมื่อวันพฤหัสบดี ขณะที่นักผจญเพลิงได้ช่วยชีวิตผู้คนในบริเวณใกล้เคียงโดยทางเรือ ทางหลวงถูกปิดและอยู่ใต้น้ำใกล้กับถนน 22 ถึง Broad Street ตามรายงานของกระทรวงคมนาคมแห่งเพนซิลเวเนีย เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้กู้ภัยหลายครั้งในชั่วข้ามคืนและจนถึงเช้าวันพฤหัสบดีในส่วนของฟิลาเดลเฟีย รวมถึงเซ็นเตอร์ซิตี้และนานายัง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกล่าวว่า เจ้าหน้าที่ของฟิลาเดลเฟียรายงานว่ามีการปิดถนนรอบเมือง รวมถึงบางส่วนของถนน I-676 I-76 และ Kelly Drive พายุลูกนี้นำฝนระดับประวัติศาสตร์มาสู่รัฐเพนซิลเวเนียตะวันออกเฉียงใต้ ทูน่า อเล็กซานเดอร์ กรรมการผู้จัดการของเมืองกล่าวในแถลงการณ์หากคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยและประสบอุทกภัย โปรดหลบภัยในที่นั้นจนกว่าน้ำจะลดลงและออกจากบ้านได้อย่างปลอดภัย หากคุณกำลังประสบเหตุฉุกเฉิน ขอความกรุณาโทร 911 น้ำท่วมใหญ่จากแม่น้ำ Schuylkill ทำให้ถนนสายหลัก I-676 ในฟิลาเดลเฟียถูกปิดกั้นเมื่อเช้าวันพฤหัสบดี พยากรณ์อากาศแห่งชาติในเมาท์ฮอลลีกล่าวว่าแม่น้ำ Schuylkill สูงถึง 18 ฟุตอย่างน้อยในเช้าวันพฤหัสบดี สถิติน้ำท่วมสูงสุดครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2412 คำเตือนน้ำท่วมสำหรับลำธารขนาดเล็กและพื้นที่ลุ่มได้ขยายออกไปในวันศุกร์ แม่น้ำ Schuylkill ในฟิลาเดลเฟียกำลังเข้าสู่ขั้นน้ำท่วมใหญ่ในช่วงเช้าของวันนี้ และคาดว่าจะสูงขึ้นอีก 2-3 ฟุตก่อนที่จะถึงยอดในเช้าวันนี้ โปรดเลิกการสัญจรริมถนนใกล้กับแม่น้ำลำธารและลำธารอย่างจริงจัง สำนักงานเมาท์ฮอลลี่ของผู้ให้บริการสภาพอากาศกล่าวว่าน้ำขึ้นเร็วเมื่อเช้าสามารถเห็นรถยนต์ที่จอดอยู่มากกว่าหนึ่งในหลายคันไหลไปกับน้ำท่วม ผู้พักอาศัยบางคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ริมถนนเมนติดกับดักและต้องได้รับการช่วยเหลือ พอตกกลางคืนระดับน้ำเริ่มลดลงอย่างช้าๆรอบๆเมืองฟิลาเดลเฟีย ข้อมูลล่าสุดแสดงให้เห็นว่าแม่น้ำ Schuylkill ลดลงต่ำกว่าระดับน้ำท่วมในชั่วข้ามคืนในใจกลางเมือง ทางด่วน Y Street I-676 จมอยู่ใต้น้ำบางส่วน เจ้าหน้าที่กล่าวว่าสถานีสูบน้ำหลักตามทางด่วน Y Street ล้มเหลว และไม่ได้สูบน้ำออกจากพื้นที่อย่างเหมาะสม เศษซากต้นไม้ยังเชื่อว่าอุดตันท่อระบายน้ำบางส่วนในคืนวันพฤหัสบดีถึงเช้าวันศุกร์ทีมงานยังคงทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้การจราจรหลักของเมืองกลับสู่ภาวะปกติ ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด